วิธีการกำหนด Material บน Autodesk Fusion วิธีการกำหนด Material นะครับ ก็ให้เราไปที่ตัว part ที่เราจะต้องการจะเปลี่ยน Material นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ จากนั้นเลือกที่ Physical Material ครับ จะมีหน้าต่างนี้เปิดขึ้นมานะครับ ก็ใน Fusion นะครับเขาก็จะมีการจำแนกตัว Material นะครับ เป็นกลุ่มๆไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเซรามิกนะครับ Fabric เป็นพวกผ้าหรือเป็นพวกกระจกนะครับ เป็นของเหลว หรือเป็นพวกกลุ่ม metal นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนตัวชิ้นนี้ให้เป็นอลูมิเนียมดูนะครับ ก็น่าจะอยู่ในกลุ่ม metal นะครับ ก็จะมีตัว Material ให้เราเลือกใช้มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกำหนดให้ตัวนี้นะครับเป็นอลูมิเนียม 110 S14 นะครับ ก็ให้เรานะครับคลิกซ้ายค้างนะครับ ลากตัว Material นะครับ ลงไปใส่ตัวชิ้นงานที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตัวชิ้นงานตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยน Material นะครับ ให้เป็นอลูมิเนียม 110 S14 นะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ